สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้อง FC พอพารวย พบกันอีกแล้วครับเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นนักฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์ครับ พบกันในรอบของวันศุกร์ที่ 22 กันยายน 2565 ศุกร์แห่งชาติ วันศุกร์มีแนวทางลาวพัฒนาเนาะห้ามพลาดเลยทีเดียว ก่อนจะพบแนวทางวันศุกร์ที่ 23 ครับเรามาสรุปแนวทางวัน พฤหัสที่ 22 ครับใครเฮงใครปังทั้ง 4 หน่อยเนาะสายเบิ้ล เฉพาะกิจครับบนมา 186 ล่างมา 11 ครับ พิเศษ 3 5 4 ล่าง 6 4 ปกติครับ โอ้โห 777 ตอง 7 ครับ ล่าง 35 ปิดท้าย VIP 615 ล่าง 55 โอ้โห รอบสุดท้ายขับขี้แตกเลย บะเจ้า 11 77 55 ให้อะไร 4477 3300 หัวซัน อ้าว 77 มาครับสายเบิ้ล เนาะ11เฮงปังกันไปเนาะ55 เสียแนบก็ฟาดไปเนาะส่วน 77 ใจใจก็โอ้โห 2 เด้งเลยนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดครับปกติครับให้ 35 มาเลยครับ 35 ตรงๆก็ แสดงความยินดีกับ FC ที่เฮงที่ปังครับในรอบฮานอยปกติเนาะทั้งบนทั้งล่างเลย 77 กับ 35 นะครับอ้าว สูตรเจาะก็ยังปังอยู่ครับ 8 6 7 7 3 5 โอ้ปังปรุเย่เลยครับนะวินก็แตกอยู่วันนี้เนาะ77 35 55 นะครับอ้าว ตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดเนาะ ยังไงก็ใช้ดุลพินิจของท่านเนาะห้ามพลาดแนวทางลาวพัฒนา มาดูแนวทางของ4นอยรอบวันศุกร์แห่งชาติครับศุกร์ที่ 23 กันยายนครับ เรามาดูกันว่า แนวทางฮานอยมัดรวมนะครับสูตรพิฆาต4นอยและลาวพัฒนานะครับ ใครจะเป็นอาเจอาเฮีย รายต่อไปเนาะใครจะล้มสถิติยายใจได้มาลุ้นกันไป เบิ้ลยังให้ 3322 อยู่นะเอากันไว้นะครับอะไรก็เป็นไปได้สำหรับฮานอยไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้เนาะเมื่อวานมันยังมาตอง7ให้เห็นละนะครับนะ ตอง7ไปไม่เท่าไหร่เนาะตามมาด้วย55อีกแหมปวดกระบาลเลย <laughs> เด่นรอบก็ให้ไว้นะครับระวังดีๆนะรอบเมื่อวานเนี้ย ปกติให้35มาตรงๆเนาะ35เอาเฮงปังไปอีกนะครับ แอดก็ตาม35ยันดาวโจรเลยเป็นไงเรียบร้อย035ตรงๆมันพยาค่ะ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วนะครับลองดูนะครับชื่นชอบเห็นต่างแนวต่างได้ไม่ติ๊กไม่เน้นไม่ใช่ไม่มามาเท่ากันเนาะย้ำเสมอเนาะ นอกตารางให้เบิร์น4466เนาะตัวที่ชื่นชอบติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วนะครับ เด่นวันศุกร์มีอะไรบ้าง2 4 5 1มาอยู่แล้วครับให้ทุกวันมาทุกวันเนาะเข้าทุกวันด้วย เด่นวันนะครับเอาลองใช้วิจารณญาณชอบ เอาตัวที่ชอบในรอบที่ใช่แคปนี้ก็ปังเนาะตามแต่พอดีแล้วกัน ลาวพัฒนาสาวฝั่งโขงลาวพัฒนานะครับ4ตัวให้0627นะครับวางเด่น4ตัวให้เลขไหลให้ เลขไหลจับให้294นะเอาลองดูคราวที่แล้วก็ไหลมาอยู่นะครับลองดูนะครับสายแปลงเลขก็ดี ชุดเจาะก็ให้4ตัวเหมือนเดิมกัน07เนาะ3ตัวให้4ชุดกันเบิ้ล00นะครับ ชุด4ตัวให้2ชุดเอาลองใช้ดุลพินิจของท่านดูขอให้เฮงให้ปังนะครับทุกรอบนะครับสำหรับ FC ทาง YouTube และพอพารวยก็ดีเอ้าเฮงๆปังๆจ้า